มาจ้าพี่น้องคะวันนี้ทิพย์พาพี่น้องกินป่นอีกระปูพี่น้อง นี่อันนี้จะเป็นไข่ไข่ต้มยางมะตูมนะคะ ผักลวกค่ะมีขี้ปูมหอมพี่น้องคะมีไข่สองถ้วยมามากินข้าวนำกันจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะมาพอก็ทิพย์อีกแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะมาพี่น้องคะกินข้าวค่ะได้เวลากินข้าวแล้วนะคะน้องในโทรเอาพาลูกพาหลานมากินข้าว
มื้อนี้
พายให้เฮาเบิ่งของในป่นกระปูนี่มีป่นกระปูนะคะคุณป้าแม่บ้านทำให้ ตื่นขึ้นมาก็ได้กินแล้วพี่น้องค่ะอันมื้อนี้อากาศหนาวหนาวเย็นค่ะฝนตกปรอยๆตั้งแต่เมื่อคืนละ
ปากคือบ่มีสีสัน
ปากสี
<laughs> หนาวพี่น้อง
พ่อแม่เอ่ยแต่งหน้าจัดผลบ่วันนี้
มันหนาว
คุณแม่อาจจะแต่งหน้าแรงหน่อยนะคะ มาพี่น้องคะมื้อนี้อยากกินไข่ยางมะตูม
บ่ถือกันค่ะพี่น้องก็เลยกินคนละถ้วย
อืม เนี่ยมา มีกุ้งนำแบบ
มาแล้วทอดไว้ทอดไว้แล้วค่อยมา
ทอดหมูกรอบ อืม อืมรสจัด อืม คุณพ่อกะ นอนตื่นแล้วล่ะพี่น้องอยู่ในห้องน้ำ พากันเลิกเลิกเมื่อคืน พากันจวด
อืม จะไม่ลวกมากจวดดีดี
ขอบคุณทุกคำอวยพรแล้วก็ทุกคำยินดีด้วยนะคะว่าในหูแล้ว ว่า มีหนึ่งคนนอกนั้นของแม่หมดเลย <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นเนี่ยพี่น้องคะที่จะเล่าให้ฟังงานเราบ่ค่อยได้เว้าเนาะ ไปหาคุณหมอ ความรู้สึกเป็นจั่งใดติ ความรู้สึกว่า ย้านย้านคุณหมอตรวจบ่พ้อย้านเจ้าของอะ อ้วนซื่อๆ คุณหมอก็ ทาทาหยังทาครีมบ่ หาเบิ่งคือบ่เห็น มันน้อยหลาย เออแล้วเออมีแล้วเห็นแล้วคนหนึ่ง นี่ไงคุณหมอว่า อยู่นี่เอง <laughs> หาบ่พ้อ
ไม่ได้ขี้โพน
โอ้ยก็นึกว่าจะได้ยินคุณหมอบอกว่าได้ยินสองหัวใจเอ้าเหรออ่ะถ้างั้นมาตรวจใหม่ค่ะ คุณหมอว่าไม่ต้องไปดีใจหรอกไม่ไม่ต้องไปอยากได้ ถ้าภาษาของหมอก็คือ มันไม่ปกติแล้วมันจะอันตราย คุณว่า ไม่ต้องไปอยากได้หรอก เราก็แค่อยากรู้เฉยๆเพราะว่ากรรมพันธุ์มักมีอะไรอย่างเงี้ย เขาได้หลุนซื่อ
อืม
อืมค่ะ แซ่บๆไม่ได้กินของแซ่บ
คนเนาะ
แซ่บค่ะพี่น้อง
อืม
ค่ะ ป้าแม่บ้านมาทำให้แล้วก็กลับบ้านแล้ว
จ้า อืม ยังแสบหอมค่ะ
อืม
พี่กับปู
น้ำมันก็มีอยู่อ่ะ เมื่อคืนกลับมาเมื่อยเมื่อย มาหอดบ้านหกโมงกว่า เมื่อยค่ะพี่น้องเพราะว่าคือแบบบ่ค่อยได้นอนสองมื้อเนาะ ไปหาหมอค่ะสามชั่วโมง ไปหาวันแรกกรอกประวัติ แล้วเราก็ได้ฟีลแบบว่า อืมคนไข้ใหม่ สามชั่วโมงทั้งสั้นเลย ก็สิตายนั่นน่ะคนบ่ได้นอนน่ะ คนเจ้าของบ่เป็นตาอยู่ ตายตายสิน็อกลงนี่ซะเนาะน็อกลงนี่ซะเนาะ หมอเอิ้น ก็เลยไปย่างไปถามเคาน์เตอร์คือโดนแท้ บ่ไหวแล้วนะ พอไปหาหมอหมอถามเป็นยังไงบ้างแพ้ไหม บ่รู้ว่าแพ้หรือบ่แพ้คุณหมอแต่ว่านอนบ่หลับค่ะ เหรอ เหนื่อยไหม งั้นนอนโรงพยาบาล เข้าน้ำเกลือนอนโรงพยาบาลไหมจะได้แบบดีขึ้น คิดได้อยากนอนได้บัดนี้
อืม
เจ้าของบ่ไหวอะนะด้วยความที่อาการบ่ไหวจะค่ะ
จ้า
ด้วยความที่เจ้าของอาการบ่ค่อยไหวก็เลย ก็เลยคิดว่าอยากนอนแต่ว่ามันบ่เอาดอก เออกลับไปนอนอยู่บ้าน กลับมามานอน กลับมานอนอยู่ในบ้านประมาณ ครึ่งชั่วโมงบ่ถึงบ่ถึงดอกมั้งแต่ว่านอนลึกนะพี่น้องนอนหลับลึก ก็เลยดีขึ้นบัดนี้ส่วง ก็เลยดูอยู่นำเขาได้ยาวฮอดดึกนี่
เออจ้า ไปอันนั้นก็น้องพี่น้อง
รูดของ มาใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็นั่นแม่
จ้า
นี่ออกสีส้มๆเอาตัวมันสีแดง อายุครรภ์เก้าสัปดาห์สี่วัน ท่านมีแขนมีขาอยู่ แต่ว่า ไปแต่รอบคือจะได้ลุ้นตื่นเต้นนะพี่น้อง คุณบ่เคยมีลูกนะ ฟังเสียงหัวใจ เสียงหัวใจ ตุบตับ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  ดังคักคักอันนั้น
ฟังเสียงดังคัก
อืม เสียงรถโฆษณา
ว้าย
อืม
สวัสดีค่ะ ทอดหมูกรอบนะพี่น้องมัน
ฟัง ฟังหัวใจลูก คนบ่เคยมีลูกเนาะ เอ้า รู้สึกดีใจแบบว่า มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะ อยากเห็นหน้ามันสิคือผู้ใดบัดนี้ แต่ก็คิดหลายอย่างเลยบัดนี้ย้าน
เอา
ย้านนั่นย้านนี่อะ
เอาเป็นดอก
อืมครับ เจ้าเขาหนัก
ข้างหลังของเขา
มากลัวประตูอีกมาจ้ะ
ไอ้แข้งออกนะครับ ตอนนั้นมันมันหนัก
แม่น แม่นมันต้องได้แข้งออกจากมันหนักประตูพัง
ตอนนั้นผมมางวดก่อนมันมันมันหนักนะผมลืมซองเบิ่ง
จะได้เฮ็ดประตูใหม่
น้ำแพ็คได้อยู่ครับมีมีหรือมา
เอาไว้ก่อนจ้ะ
ที่ปมไปทิ้งไป
อันนี้พูดมาหามา
ตลาด
เสือก ครับ
อืมอันนึง ตูมอันนึงก็ตูม
เรียก นอนไม่ค่อยได้ อ๋อนอนจะตื่นไม่ค่อยได้ ค่ะโทรสั่งเบียร์แต่เจ็ดโมงครึ่งมารับซะ
อืมออกปะเอานะ เอาเลย
มามากินน้ำกัน
เนี่ย มามา
หืม
มามา
อืม นั่งพูดนั่งพูด
พี่พี่ เจ้ากินนั่น ไปสิ
แซ่บไข่แซ่บไข่ต้ม
ยำยำ กินไข่บำรุงภูมิต้านทาน ใช่เสียสีกันเนาะ เอาไปอุ้ยนอนละ
ถ้ากินเขาแล้วเลยลูกมันอิ่มดอก
อืม
อากาศดีอย่างนี้
ก็ข่าวเขาที่ไม่กับเขาอยู่ อาจจะหน้าหนาวเหรอมีสาวยิ้มยิ้มยิ้มอยู่ กล้าเขา
ลูกค้าโทรมาสั่งเจ็ดโมงครึ่งตัวนี้โอ้ยตาย มารับซะ โทรมาอีกแปดโมงครึ่ง ชีวิตราคาเท่าไหร่ เขาเรียกเห็ดต่อยก็น่า
โอ้กินได้กินได้
ได้ยินเสียงกันเพิ่นรับหรือบอกเพิ่นรับหรือบอก
ดีใจว่าสัน เอาไปส่ง
โทรสั่งเหล่าไหม ตอนกับเขา กับเขาใช้ลูกใครอยู่
กินเขาแล้ว
อืม
โอ๊ยหมูกรอบข่อย แซ่บได้เหรอเนาะ
อืม
โอ้ยกินยังกับว่าแซ่บพี่น้องเลย
มามายับมาลาพี่ลาน้อง เอาละพี่น้องเขา เขาก็เลยไม่มูกินแซ่บ แต่ว่าก็แซ่บตะไคร้เนี่ย มาอัปเดตให้พี่น้องเห็นหน้าเห็นตาคือเพื่อว่าหายไปโดน ว่าเบิดมือเบิดเบิดเป็นบ่เห็นอีกเพื่อได้นั่งกินน้ำนองลำเพื่อบ่อยากเพื่อได้แบบมากินน้ำมื้อแรงสินะเพื่อพี่น้องบ่เห็นหน้า โอเคนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามานะคะไว้พอกันคลิปหน้าพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ